ในวันนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัด ใช่ค่ะ เป็นฆาตกรรมสามศพ พบร่องรอยการถูกแทงที่
สวัสดีครับครูบอสใช่ไหมครับ
ครับ ผมเป็นครูประจำชั้นห้องนี้เองครับ
ครับครูช่วยเล่าเรื่องเมื่อสัปดาห์ก่อนให้ผมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา
พ่อกว่าจะมาได้
เออน่านิดหน่อย เอาหน่าเอาหน่า มันใกล้จะปิดเทอมแล้วจะไปเที่ยวไหนดีล่ะ
เลิกเรียน
ไปไปกินข้าวกัน
เออเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อน
เออ
เรานัดกลับมาอีกแล้วว่ะ
ทำไงดีวะเราต้องรู้ให้ได้นะ
แล้วเราไปช่วยพวกเขาสืบกันไหม
อะไรต่อ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เราช่วยไหม เมื่อวานพวกนายทำอะไร
เออ อะไรอ่ะ
เราเห็นพวกนายอยู่ที่บันได
อ๋อ เรากับจอร์แดนกำลังคุยเรื่องงานอยู่
นายรู้เรื่องข่าวเมื่อวานใช่ไหม
เออ ทำไมอ่ะ
เราคิดว่าพวกนายเป็นฆาตกร แล้วเชื่อใจพวกนายได้มากแค่ไหน
แกเป็นคนที่พบศพคนแรกใช่ปะ
ใช่ หนูเป็นคนพบศพคนแรก
แสดงว่าแกเป็นฆาตกรใช่ปะ
ไม่ หนูไม่ได้เป็นคนฆ่า หนูไม่ได้เป็นคนฆ่า หนูพลอยพี่พลอยต้องเชื่อหนูนะหนูไม่ได้ฆ่าไอ้โต้หนูไม่ได้ฆ่าจริงๆ
แต่เราเข้าใจเว้ยว่าแกเครียดอะแต่แกไม่เป็นฆาตกรหรอปะ
หนูไม่ได้ฆ่าทำไมพี่ไม่เชื่อหนูอ่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอทำไมพี่ไม่เชื่อหนูอะ
จากที่เราสอบสวนเนี่ยเราเราได้อะไรบ้างวะ รู้ว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็เขาคิดอะไรยังไง
ฉันคิดว่าทั้งสามคนน่าสงสัยเหมือนกัน
แต่ว่าเวไม่ทำหรอก
ไม่แน่หรอกเพื่อนเธออาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิด ไม่ ไม่ไม่ได้ทำแต่ว่ามันไม่ผิดแล้วว่าอะไร
แต่เวเป็นเพื่อนเราไม่กล้าทำแบบนี้หรอก
ไม่แต่ว่ามันจะอะไรไง
ไม่ไง
แต่ว่ามัน
แต่เราบอกว่ามันไม่ทำ
ไม่ไม่อะไร
ก็เราบอกแล้วว่าไม่ทำ
เราไปพิสูจน์ความจริงกันดีกว่า เราว่าคนที่บอกเราเป็นดีกว่า
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรของเราเนี่ยอย่ายุ่ง
นี่มันอะไร
เปล่านี่ไม่มีอะไรสักหน่อย
ไม่มีอะไรก็มาดูดิ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวยังไม่ได้กลับบ้านอีกเหรอ
ข้อความใครวะ
เฮ้ยเคฟเหมือนจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนร้าย มันบอกว่ามันถ่ายคลิปได้แต่ว่ายังไม่ส่งอะไรเลยว่ะ เธอรู้แล้วใช่ไหมเรื่องที่เคฟกับเบสตาย
เออรู้แล้ว
เฮ้ยเหมือนเรื่องปีที่แล้วเลยว่ะ
อาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้
เดี๋ยวพวกเราต้องเตรียมรับมือเอาไว้แล้วว่ะ
สวัสดีครับครูบอสใช่ไหมครับผมหมวดไก่นะครับคือวันนี้ผมจะโทรมาแจ้งเรื่องความคืบหน้าของคดี คัตเตอร์ที่วางไว้อยู่ข้างๆผู้เคราะห์ร้ายผมตรวจออกมาว่าไม่ใช่เลือดของน้องเค้กแล้วก็น้องโตโต้นะครับเป็นว่าผมขอตรวจกับฐานข้อมูลเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นสรุปได้ว่า ไม่ใช่อาวุธของคนร้ายในคดีนี้ พบเพียงรอยนิ้วมือของน้องเค้กเพียงคนเดียวครับ
เนี่ยคือของคนร้ายที่อยู่ในมือเคฟ
นั่นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืม ได้เจอกัน
มันไม่แปลกตรงไหนเหรอ ทำไมนายกับพลอยมาช่วยเรา
เออดิอยู่อยู่ๆก็เสนอตัวเข้ามาทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองหรือว่าเพื่อนของตัวเอง
อืมหรือว่ามันกำลังจะกลบเกลื่อนอะไร
นั่นดีแปลกๆนะ
อืม หรือว่ามันเป็นคนทำ
ทำไมทำอย่างนี้วะ เรื่องนี้คนจบใจปีที่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมทำอย่างนี้วะ
ฮัลโหล
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ย โทรศัพท์นี้เหมือนของเคฟเลย ทำไมไม่อยู่ใต้โต๊ะเอวา เฮ้ย เปิดไม่ได้ซะด้วย
เธอเป็นคนทำเรื่องนี้ถูกใช่ปะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
เธอเป็นคนฆ่าทุกคน
พูดอะไรไร้สาระมากเลยรู้ตัวปะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะเอาฐานมาให้เฟซชายเฝ้าเอวาไว้
พูดอะไรของเขาอะ
เฮ้ย นี่คือสัญลักษณ์ของแก๊งเรานี่หว่า
ใครไปใช้วะ
เฮ้ยเรารู้แล้วว่าว่าคนร้ายต้องการอะไรเตรียมตัวไว้ได้แล้วนะเจ พวกเรารู้แล้วว่าคนร้ายต้องการอะไร
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ พวกเธอเตรียมตัวไปห้องวิทยาศาสตร์โรงเรียนของพวกมึง และเรียกตำรวจไว้ให้พร้อม
แต่
แค่ทำตามนี้แล้วจะจับคนร้ายได้ อย่าทำมาก
อืม นี่เหรอคือสิ่งที่คนร้ายต้องการ นี่คลิปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราคลิปนี้ให้ตำรวจส่วนที่เหลือตำรวจจัดการเอง
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะเด็กๆพี่ไปก่อนละ
เรื่องนี้มันคงจะจบลงแล้วสินะ อืมเราก็ว่าอย่างนั้นแหละ สองสามวันนี้เรายังไม่ได้นอนเลยไอเฟดเราออกเลยมีผ้าไหม
ไม่มี
เออเอวาขอยืมหน่อยนะ เอวา นี่มันมาอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไงของฆาตกรไม่ใช่เหรอ
คงจะรู้เรื่องมากเกินไปว่า
ไปนี้กัน ทำไมเฟยทำไมเอวาเรื่องนี้มันอะไรกันทำไมถึงทำแบบนี้
ที่เธอถามว่าเรื่องมันจะจบแล้วของเราใช่ไหม เราก็อยากจะให้มันจบแหละ แต่เธอไม่น่ารู้มากเลย เธอเป็นเพื่อนที่ดีมาก แต่เราไม่สามารถทิ้งพี่น้องเพื่อนได้
ทำอะไรเราอ่ะหนีไปก็ไม่รอดหรอกมอบตัวเถอะ
มันสายไปแล้วแหละ เรามาถึงจุดๆนี้แล้วเราไม่สามารถถอยหลังกลับได้
ไม่สายเกินไปหรอกเดี๋ยวฉันจะโทรพวกเธอโทรหาตำรวจเดี๋ยวฉันจะบอกแม่ว่า ให้หาทนายเก่งๆไว้ให้ พวกเธออย่าทำอย่างนี้เลย
ได้สิ เราจะโทรหาตำรวจอย่างที่เธอต้องการ แต่เราจะบอกตำรวจว่าเธอเป็นคนทำเรื่องทั้งหมด พร้อมกับจดหมายสารภาพบาปว่าเธอเป็นคนฆ่าทุกคน และเสียสติมาก แล้วก็ฆ่าตัวตายตามไปไง ขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้
อย่านะเฟยอย่านะเอวา ก่อนที่เราจะตายอ่ะเราขอรู้เรื่องราวทั้งหมดก่อนได้ไหม
เธอจำคนนี้ได้ไหม เด็กคนที่อยู่ในคลิปอะ คนที่โดนจอแดนกับเจมส์แกล้ง
นี่มันคนที่อยู่ในคลิปเมื่อวันนั้นนี่
ใช่ นี่ไงไหม พวกเราสี่คนเปรียบเสมือนพี่น้องกัน เมื่อก่อนพวกเราเป็นเด็กเร่ร่อน เวลามีใครมาแกล้งพวกเรา ยายไหมจะเป็นคนปกป้องพวกเราเสมอ จนมีผู้อำนวยการศูนย์พักพิงมาเจอพวกเรา ทำให้เราได้ไปอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าทุนมาเรียนที่นี่
ชีวิตของพวกเราทั้งสี่คนกำลังจะดีขึ้นแล้วจริงๆ ใช่มันกำลังจะดีขึ้นแล้วจริงๆ แต่ว่าเมื่อใหม่ได้ทุนเรียนก่อน ย้ายมาที่นี่ ระหว่างนั้นใหม่ได้โทรมาคุยกับเรา เรื่องว่าที่โรงเรียนมีมีแก๊งเด็กบ้านรวย คอยมาผัดผัดกันแกล้งไหม และถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อความสนุกและไว้ขู่เธอด้วย พวกมันไม่ใช่วิธีหมาหมู่ พวกมันไม่สามารถชนะไหมได้แน่
แล้วทำไมนายกับพลอยต้องตายทั้งที่ไม่มีความผิดอะไร
นายกับพลอยเนี่ยนะไม่ผิด เธอเห็นว่าพวกนั้นเข้ามาช่วย สืบคดีเรื่องโตโต้ เธอก็เลยคิดว่ามันไม่ผิดใช่ไหม พวกมันแค่ร้อนตัว เพราะเห็นสัญลักษณ์ของแก๊งมัน พวกนั้นรู้มาตลอดว่าไหมถูกแกล้ง นอกจากจะไม่ช่วยแล้ว พวกมันยังถ่ายคลิปเก็บไว้อีก เพราะอย่างนั้น เธอก็เลยไม่เห็นนายกับพลอยอยู่ในคลิปไง พวกมันสองคนอ่ะยืนถ่ายวิดีโอกันอยู่ แล้วก็ไม่ยอมเอาเรื่องนี้ไปบอกครู จนกระทั่งถึงวันที่ไหมโดนพวกนั้นพลั้งมือฆ่าไป พวกมันก็นิ่งเฉย ก็เหมือนการสมรู้ร่วมคิดนั่นแหละ
แล้วฉันล่ะทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นเด็กใหม่ของเธอทำไมต้องฆ่าฉันด้วย
ก็แพ้ไง ก็เหมือนเด็กสองคนนั้น ที่ตายพร้อมกับไหมในวันนั้น จริงๆ พวกมันอ่ะเป็นคนในแก๊งเหมือนกัน แต่มีคนหนึ่งอ่ะมันบาดเจ็บสาหัส นอกจากที่พวกมันจะไม่ช่วยแล้ว พวกมันยังฆ่าอะพวกมันตายไปอีก แล้วจัดฉากว่าสามคนทะเลาะกันเรื่องชู้สาว ตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้สำเร็จแล้ว ก็เหลือแค่จัดการแกเท่านั้นแหละ
โตโต้
แปลกดีที่คนฉลาดฉลาดอย่างเธอไม่นึกสงสัย ทำไมระหว่างที่เธออยู่กับเอวาและเฟด ก็ยังมีคนตายอยู่ ก็ฝีมือฉันไงล่ะ แต่กว่าจะรู้ความจริงมันก็สายไปแล้วล่ะ ลาก่อนนะชาย
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
อ๋อ ขอบคุณคุณครูมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องเด็กสามคนเกรงว่าน่าจะหายังไม่เจอ งั้นถ้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวผมจะรีบมาบอกครูนะครับ
ครับผม
ผมขอตัวก่อนนะครับ